เช้าอารมณ์ดีกับดรวันเพ็ญค่ะยังอยู่ที่ Dorn Fa ค่ะช่วงนี้โควิดก็เก็บตัวค่ะเช้าวิ่งไปแล้ว5กิโล แล้ววันนี้จะมาสาธิตการชงชานะคะที่เรียกว่า Cascara tea Cascara เป็นภาษาสเปนนะคะแปลว่าเปลือกกาแฟค่ะ นี่เลยค่ะวันนี้ดิฉันจะทำชาเปลือกกาแฟนะคะเปลือกกาแฟเนี่ยบางคนเขาก็เรียกว่า cherry coffee tea นะคะมันก็คือเปลือกกาแฟที่สุกเป็นสีผลสีแดงเหลืองอะค่ะเราก็เอาเม็ดไปแล้วเปลือกเขาก็ล้างให้สะอาดนะคะอบให้แห้งทำเป็นชา ซึ่งแถบแอฟริกาสมัยโบราณเขาชอบทานนะคะคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟเยอะเลยค่ะหอมเหมือนเชอร์รี่ ว้าวน่าสนใจใช่ไหมคะว่าทำยังไงค่ะขั้นที่หนึ่งเขาบอกว่าใช้ เนี่ยค่ะ เปลือกกาแฟเนี่ยที่อบแห้งเนี่ยประมาณ20กรัมค่ะดิฉันใช้ประมาณนี้อาจจะน้อยกว่านั้นนะคะ ใส่ไปในถ้วยเลยนะคะง่ายไหมคะหลังจากนั้นเทน้ำที่ร้อนจัดซึ่งดิฉันต้มไว้แล้วค่ะ ใส่เข้าไป ว้าว เริ่มได้กลิ่นหอมค่ะเหมือนกลิ่นเชอร์รี่เลยนะคะมาดูใกล้ๆเลยค่ะ แต่ดิฉันจะไฮไลท์มากกว่านั้นค่ะ ยุคนี้ใครๆก็ทานสมุนไพรนะคะ พวกอินเดียพวกฝรั่งเขาก็อาจจะ สมุนไพรของเขาวันนี้ดิฉันใส่นะคะ นี่เลยค่ะสมุนไพรขึ้นไปอันนึงเห็นไหมคะ นะคะ ใส่เข้าไปค่ะ นะคะแล้วมีอบเชยด้วยเห็นไหมคะ อบเชยนะคะหรือ cinnamon นะคะอันนี้ก็คือใบกระวานเมื่อกี้คือลูกกระวาน เสร็จค่ะเราจะได้ชาหนึ่งถ้วยที่ หอมมากค่ะได้กลิ่นนะคะเปลือกกาแฟ เหมือนกับเชอร์รี่จริงๆเลยนะคะเขาถึงเรียกว่า cherry coffee tea ค่ะขณะเดียวกันได้กลิ่นสมุนไพรของใบกระวานลูกกระวานแล้วก็อบเชยค่ะเป็นอะไรที่เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ ส่องให้ชัดๆเลยค่ะนะคะเป็นอันว่าแก้วนี้ ดีต่อสุขภาพค่ะลองทำดูค่ะ สั่งเปลือกกาแฟมาก็ได้ค่ะจะเห็นแล้วว่าช่วงนี้ของดอยช้างก็ได้ค่ะ ต้องเป็นเปลือกกาแฟที่เป็นออร์แกนิกด้วยค่ะอร่อยแน่นอนค่ะที่นี่ Dorn Fa ห้องนี้ชอบไหมคะ นะคะห้องนี้ก็คือเป็นบ้านกาแฟ ที่ดิฉันใช้นั่งทำงานทุกวันนะคะก็มีมุมกาแฟเอาไว้ให้โควิด หมดแล้วนะคะมาดูในนี้จะมีภาพที่ดิฉันวาดเองทั้งหมดเลยนะคะเป็นลักษณะของ mandala art นะคะแล้วก็มีมุมกาแฟที่มีกาแฟทั้งกาแฟสดเป็น moka pot นะคะเป็น drip coffee และเป็นชาอินเดียที่เขาเรียกว่า chai tea ด้วยนะคะเป็นอันว่าอยากมา Dorn Fa แล้วใช่ไหมคะเอาไว้ให้โควิดไปก่อนนะคะเพื่อนๆดิฉันจะมาที่นี่ค่ะฟรีไม่มีชาร์จมาทานชากับดิฉันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ